พรรคอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลนะคะแต่วันนี้ทนายอั๋นไปแล้วนะคะไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญสั่งเลือกตั้งเป็นโมฆะเพราะว่าบัตรลงคะแนนเนี่ยมีเรื่องของ คิว อาร์ Code และบาร์โค้ดนะคะทำให้การลงคะแนนไม่เป็นความลับแล้วก็พ่วงล้มการเลือกสวด้วยหลังพบว่ามีลักษณะเดียวกันค่ะ นายภัทรพงศ์สุภักษรหรือว่าทนายอั๋นบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ไปยื่นหนังสือถึงประธานผู้ตรวจการแผ่นดินประเด็นที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะคะประเด็นแรกก็คือกรณีบัตรเลือกตั้งที่มีบาร์โค้ดที่สามารถระบุตัวตนของผู้ลงคะแนนทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นความลับฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้จะต้องเป็นโมฆะเท่านั้นดีใจนะคะที่เห็นพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคอื่นๆเนี่ยเตรียมรวบรวมแล้วก็ส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันประเด็นที่สองคือจำนวนบัตรที่ไม่เท่ากันพบว่าบัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อมากกว่าจำนวนบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตซึ่งเป็นไปได้อย่างไร และเมื่อย้อนกลับไปบัตรเลือกตั้งสวก็มีบาร์โค้ดเช่นเดียวกันแบบนี้จะเอาอย่างไรครับพี่แหวงนะคะเอายังไงกับสวอลงกตนะคะถามไปถึงสวเลยเพราะมีบาร์โค้ดเช่นเดียวกันแสดงว่าการเลือกตั้งเนี่ยก็ไม่เป็นความลับละสิอย่ามาบอกว่าขนาดการฮั้วเนี่ยยังไม่ผิดไอ้แค่นี้จะมาผิดก็ลองดูนะคะเพราะฉะนั้นฝากถึงเพื่อไทยด้วยไหนๆก็จะยื่นแล้วเนี่ยยื่นในคราวเดียวกันเลยว่าการเลือกตั้งสวให้เป็นโมฆะด้วยทนายอั๋นบอกว่าก่อนหน้านี้มีบุคคลนิรนามค่ะส่งหนังสือร้องเรียนมาที่ตนว่ากกต.โดยนายแสวงเนี่ยเป็นคนออกกฎระเบียบทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับการพิมพ์เอกสารแนะนำตัวสสเกี่ยวกับการจัดพิมพ์เอกสารลงประชามติเขาบอกว่าสอบว่าจะเป็นการฮั้วประมูลนะคะหมายความว่าล็อกเป้าเอาไว้แล้วจะให้ใครเป็นคนจัดพิมพ์ก็สงสัยเหมือนกันไอ้ว่าข้าวแกงที่ประชาชนเขาเลี้ยงเนี่ยลุงแหวงไม่อิ่มท้องหรืออย่างไรเงินเดือนก็มีเป็นแสนรถประจำตำแหน่งก็มีนะคะถ้าไม่พอใช้เนี่ยให้ประหยัดประหยัดนะคะบาทเดียวสลึงเดียวก็เอาหรือดังนั้นเนี่ยนะคะ ทางด้านของทนายอั๋นบอกว่ามันเหมือนกับการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนัดแรกคือได้ส่วนต่างเอาคนของตัวเองเนี่ยไปทำหรือไม่ส่วนที่สองอยากพิมพ์เท่าไหร่ก็ได้ควบคุมได้ทั้งหมดประเทศไทยมาจุดถึงจุดนี้ได้อย่างไรวันนี้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยต้องจบลงด้วยการเป็นโมฆะส่วนเรื่องของบาร์โค้ด ถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นคนกาเนี่ยตนเองพูดถึงสสนะสมมุติสมมุติให้ฟังสมมุติว่าทหารหน่วยหนึ่งเนี่ยประกอบด้วยข้าราชการทหารพลทหารและก็ครอบครัวทหารถ้าคนพวกนี้เขาไปเลือกคนต่างชาติก็อาจจะโดนหรืออาจจะจำเป็นอาจจะจำเอาไว้นะคะจำหน้าเอาไว้จำคนเอาไว้ให้ดีและหลังการเลือกตั้งบรรดาพรรคการเมืองเนี่ยอาจจะแจกโค้ดรหัสและเข้าไปถึงเซิร์ฟเวอร์กกต.แล้วก็ไปดูว่าหัวคะแนนบ้านไหนเจาะไปแต่ละหลังก็อาจจะเล่นงานได้ ถามถึงเรื่องของเอกสารของผู้ร้องที่ส่งมาเกี่ยวกับการจัดพิมพ์ของกกต.ค่ะทนายอั๋นบอกว่าเป็นหนังสือเอกสารแนะนำตัวเอกสารเนี่ยมีกว่าเก้าฉบับระบุระบุทั้งหมดว่าเขียนว่าอย่างไรนายแสวงตอบกลับไปว่าอย่างไรเป็นไปได้อย่างไรในขณะที่งบประมาณของกกต.ยังไม่ออกนะคะคนที่ใจดีเช่นนั้นเนี่ยถ้าไม่ใช่โรงพิมพ์ของตัวเองหรือว่าพรรคพวกของตัวเองหรือมีการคุยกันก่อนเรื่องหน้ามีซัมติงกันหรือเปล่านะคะเรื่องนี้เห็นว่าไม่ถูกระเบียบที่ให้มีการจัดพิมพ์ก่อนโดยใช้งบนะคะแต่ว่างบเนี่ยก็ยังไม่ออกมาที่สำคัญคือไม่มีการประกวดราคาอย่างเป็นธรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์การเลือกตั้งครั้งนี้ต้องมีคนรับผิดชอบประกาศเล่นหลายจังหวัดเลยนะคะเอากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทั้งระดับชาวบ้านหมู่บ้านแก๊งโฟเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบตอสมเดี๋ยวจะเอาให้หมดเลยจะต้องติดคุกค่ะในส่วนของส่วนกลางเองก็รวบรวมคนไทยนี่แหละค่ะลงชื่อกันฟ้องนะคะกกต.ทั้งเจ็ดบวกพี่แหวงไปด้วยทนายอั๋นบอกว่าตนเองได้ยินข่าวทำนองที่ว่ามีการให้นายอำเภอสั่งการฝ่ายปกครองทำคะแนนคู่ขนานแค่นี้เนี่ยเรือยังหายไม่พออีกหรืออย่างไรทีนี้เมื่อมีการแทรกแซงนะคะแบบนี้เนี่ยแล้วเราจะมีกกต.ไปทำไมเนื่องจากมีการพูดกันว่าเราไม่ยอมรับกติกาหรือว่าแพ้แล้วพานเนี่ยเพราะว่าตนเองไม่อยากไปวิ่งแก้ผ้าอย่างนั้นหรืออย่างไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ทนายอั๋นเนี่ยเขาบอกว่าสาบานเดี๋ยวจะวิ่งแก้ผ้านะคะถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันโปร่งใส ทนายอั๋นบอกว่าเป็นเรื่องไร้สาระค่ะเราเนี่ยแค่ไม่รับกติกาแบบนี้เท่านั้นเองเรื่องบาร์โค้ดกกต.ชี้แจงว่าเป็นระบบรักษาความปลอดภัยและติดตามว่าเป็นบัตรของหน่วยไหนทนายอั๋นก็เลยบอกว่าแล้วใครเป็นคนการู้หรือไม่ถ้าไม่รู้ก็จบตนเองไม่ได้ติดใจแต่ถ้ารู้เนี่ยก็ต้องให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะทนายอั๋นบอกว่าเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะโอ้โหน้อยใจจังเลยกะว่าจะมาฟังการแถลงของกกต.แต่ถูกเจ้าหน้าที่กันไม่ให้เข้าก็เลยฝากไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะทำตัวเป็นกลางหน่อยนะคะอย่าไปรับใช้องค์กรอิสระให้มากถามถึงกรณีร้องศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องบัตรเลือกตั้งที่มีบาร์โค้ดค่ะทนายอั๋นบอกว่า ผมไม่ใช่ศาลนะคะเนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ถ้าตนเองไปยื่นเรื่องนี้ต่อศาลแล้วศาลวินิจฉัยว่าตนไม่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงมันก็ต้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะแบบนี้ตนเองก็ถูกมองว่ารับงานฝ่ายการเมืองมาเพื่อตีตกทนายอั๋นนะคะบอกว่าเดี๋ยวภายในสิบห้าวันนี้ถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ดำเนินการนะจะไปยื่นโดยตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็เชื่อว่าประเด็นนี้ศาลต้องรับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเบิกความอธิบายขยายความด้วยตัวเองด้วยคดีนี้ผมจะล้มการเลือกตั้งให้จงได้ค่ะ